ดูใครไม่รู้ เลี้ยงไว้ก่อน
ลูกกูลูกกู ลูกกูแน่นอน
เลี้ยงไปก่อน เดี๋ยวมันโตเอง โตไม่โตดูปากเอ้ย
เอาไปตั้งตรงนู้น
คิดหนัก คิดใหญ่ คิดการใหญ่ ฮึบ ลำบากกูตลอด ไม่ว่าจะอุ้มลูก
เนี่ยป้อยโทรศัพท์ได้นะมึง 40,000
ไม่ว่าจะนี่
แต่ตัวนี้150,000แล้วปล่อยไม่ได้นะ
ตั้งโทรศัพท์ เอาใหม่ แต่ทำไมกูต้องแบบฝึกเป็นแม่แล้วมึง โอ้ย ว่าง ตื่นมาเล่นก่อนเร็ว ว่าง
เอาใหม่มึงคุยกับใครแพรมึงคุยกับหัวนมมึงเองเหรอ มัน อะไรวะ
มึงกันแหละ
เออว่ะ
เอาไปตรงนู้น กูต้องเลื่อนรถอีกแล้วมา
กูต้องเดิน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกูใช้โหมดให้ ฮึบ
เออกูว่าอย่างนั้นแหละแพร
360 องศา
ไม่กูว่าเอามาตั้งมุมนี้
เดี๋ยวดิอ่ะ
ไม่
มึงถอยไปดิ
แป๊บนึง เอา
เนี่ย
มึงอย่าปล่อยลูกนะอันเนี้ย40,000 60,000อันเนี้ยปล่อยได้ไม่แพงโทรศัพท์อะ แต่ลูกกูแพง นี่ถ้ายาไม่จ่ายตังค์นี่กูไม่รู้จะออกจากโรงพยาบาลยังไงแล้วเนี่ย
เอาลี่เหรียญเป็นตัวประกันไว้โอ้โอ้โอ้ไม่ใช่นม
เออ ฮะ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  ทำไมอ่ะน้อง
หิวแล้วแหละ
นี่อันนี้ชัดกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เบงเหรอ อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเราคุยตกลงกันก่อน แป๊บนึง อย่าพึ่งเบงโอ้ โอ้โอ
นี่เหมือนกูก็เหมือนมันนี้เลย
้ ใช
อ๋อ่ เด็กมันไอไขมันเยอะเนี่ยแก้มอยู่
ร้องเองหลับเอง
ดูแลตัวเองเป็นไง เขาชมเหรอ ว่านางอะยังไง
อืม
แล้วมันเอาหนังภาพอ่ะ
อืม ว้าวลืมตาก่อน ว่าฟันเห็นนมเหรอฟันเห็นหัวนม
เหมือนมุกบานว่ะเราอะ
หัวนมนั้น หัวนมนั้นที่เราเคยได้กิน อ่านเครียดอีกแล้วนะ เธอนางมีขนตานะเนี่ย
ก็มีน้อยเดียวไง
มีหยมหยม อืม
กูยกขึ้นมึงระวังนะ ไม่ใช่ว่ากูยกขึ้นสูงแล้วมึงลง ก้าวพลาดเฮ้ยมันสูงขึ้น กูยกไป2 เมตรเลยไอ้คิด สาธิตนะมึง
เออเออค้ำค้ำ
ตอแหล เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
อืม
น้องบอกแล้ว
ไม่รู้เรื่องอะไรแบบนะ อุ้ยอุ้ยลืมตาแล้ว
น้องเกิดปีกระต่าย ซื้อตุ๊กตากระต่ายอย่างนี้ให้หลานนะ
ลืมตาแล้วโอ้ ต้องเหลือบซ้ายเหลือบขวา อ่ะอ่ะ อืมอืม อืมอืม
นุย อ้วนทั้งวันนะเนี่ยยุ่งวันเนี้ย
อืม
แต่มันไม่ร้องแล้วอุ้มอยู่มือล็อกปะ กูว่าเอาคืนเขาจะมั้งกูเหนื่อยเหรอ เอาให้เขามาเอาไปได้มั้งแพร
อืม นู่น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 
นี่เราเล่นกันนานแล้วนะเนี่ย กูแม่กินนมบุญแล้วเนี่ยกู
อืมอืมอืมมองบนอีกแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อืม อืมนางคงคิดแหละเมื่อไหร่แบบกูจะได้นอนอยู่ที่กูแล้ว
กูอยากลองบีบจมูกมันดู เลยไม่ได้ลืมไปว่าลูกกู
อืม
ตลกดีว่ะมันบอกปกป้องหลานไว้อะไรเงี้ย
อืม
ครับมัน
นางก็ไม่ร้องไม่อะไรเลยนะขนาดเพิ่งตัดมา
นอกนางเจ็บจริงๆแบบตอนช่วงกินนมอะไรเงี้ยนางจะเจ็บเพื่อนพยายาม
ลองยิกไหม
ฮะ
ลองยิก
แต่เงินแม่แล้วพอมันค้ากูตายพอดี
แต่สิ่งที่เราค้ำหน้ากับแบบสั้นอยู่ตรงท้อง แล้วนางก็ยิ้ม โอ้ ง่วงร้องเพลงเหรอจินตนาการอะไร มันแบบมันล้ำขนาดนั้นเลย อืมมันต้องซีเรียสมันต้องแบบ adventure อืม อืม เห็นไหมเห็นไหม เอายังไงตาไม่เปิด
เนี่ย เพื่อนอยู่บนน้องแบบลืมตาได้ป้องเนี่ยพันเนี่ยตอนแรกกูคิดอะ
ถึงได้ ไหนลี่หลิงโชว์แม่หน่อยเร็วโชว์หมามีหน่อยลืมเออ
แพ้ ทำไมมึงสั่งได้อ่ะ มันรู้เรื่องเหรอ
กู กูใคร เสือสาว
แม่เสือสาว
เอาใหม่เอาใหม่ลิลิน
ไหนลืมตาให้แม่ดูดิ
ลิลินลืมตาก่อนลืมอีกนิดนึง เร็วลืมให้หม่ามีดูหน่อย ลืมก่อน
เร็วๆให้แม่แพ้ดูก่อนเร็ว
ลืมนิดนึง
กูอยากจะฉี่ลูกกระตายตั้งไม่เปิดเนี่ย
ลืมตาหน่อยลืมตาหน่อยเร็ว
น้อง
ลิลิน
กูจะนอน
ล
มึงก็เรียกิกูจังเลยนะ
ลิน เมียวเมียว เมียวเมียว ดึงผมกูอีก
โอ้ยผมคันมึงผมคัน
ห้างอกกันเลยทีเนี้ย
ผมคันเออมึงมี
อุ้ยลืมตาแล้ว
ไหม แค่นั้นแหละ ลูกมีสองชั้นนะตา
อืม
กูจะมีชั้นเดียวเนี่ยดูดิมีเงาะเปล่า
มี
อุ๊ยอุ๊ยแพ้อะ
มีไหมอ่ะมึงเห็นอะไร
ไม่มีผมคัน
โอ้ย
เนี่ย
โอ้ย เออ
ผมคันผมคันไม่มีเลยผมงอกอ่ะ
ไม่มีหรอกเรายังสาวยังสวย นี่ก็ไม่ใช่ลูกนะเนี่ยหลานน่ะ
กูเป็นโรคจิตที่แบบเอ็นผมเหมาะไม่ได้แพ้ กูจะประสาทเสีย
ตะกั่วก็อย่าดึงนะ ผมงอกเองเมื่อกี้อะย่อมมามึงหันมาให้กอง
ดึง ดึง เดี๋ยวแป๊บนึงไม่เอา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 ผมคันกูแพ้แล้วมันสะท้อนแสง
มึงหันมาดูเนี่ย จริงๆ ไม่ใช่มันเป็นย่อมมาย่อมนะนะมีมัน10 เซน
10 เซนเฮียอะไรกูนับได้ใต้ตากันแล้วจะประมาณครึ่งหัวกูแล้วแพ้ แต่กูว่ากูจะไม่ทอนแต่ว่ากูอยากมันงุดงิดไม่ทอนไม่ได้
ไม่ท่อนอะไรมันเป็นตอเอง
จริงเหรอเดี๋ยวโป้มาดูมือผมคัน
เองเปิดมาไหมเนี่ย มันเป็นตออย่างงี้เลยแป๊บนึง
นี่อยู่ตรงนี้
เปิดมาดิ เนี่ยอะไร เนี่ยมันเป็นตอเองมันไม่ยาว
จริงเหรอ
จริงเองอุ้ยมันแบบอุ้ยมันหนานะเนี่ยยุ่มเนี่ย
เนี่ยมันก็เจ้า แต่มันทอดไม่ได้อะพอมันแบบยาวแพ้
ก็ใช้ไงย่อมเนี่ยถึงย่อมเลย
เนี่ยมันคอยทอดเราวางๆแต่มันรู้
มันเป็นเพราะอะไร
ต่อชัย
อะไร
ต่อใจไม่ใช่แก้ควาย
นี่หลินจำไว้นะลูก ต้องใช้ผม เดี๋ยวกูเล่านี่ ถ้าต้องใช้ผมแล้วมีผมขาว อย่าไปบอกใครเขาว่าแก่ ให้บอกไว้ว่าต้อง
ปู่ย่าตายายฝากไว้ ยังไม่แก่ยังไม่แก่
เราไม่เคยแก่ลี่หลินห้ามพูดคำนี้เข้าใจไหม
เมื่อกี้เจอผมคันแม่แพรไปแล้วเส้นหนึ่ง
อุ้ยลืมแล้ว ลืม1 วิ
โอ้ยพวกมึงอะนะทอดมาแพรผมคันเต็มหัวเลยแพร
ผมกัน มึงเป็นอะไร กูมดมั่วพอดี
เฮ้ยนี่ห้องมึงยาวเลยนะเนี่ยนะ
เออเขาเรียกว่าผมมันอยากโศก อ่ะกูหันให้ถอนเลย อืม อืมมึงอยากถอนเลยมึงถอนไป เดี๋ยวกูเลี้ยงลูกมึงเอง อามัมมัมนม
เสียงอะไรเราล่ะ
อามัมมัมนม เองมันจะมี
เสีย เสียเสียเสียเดือนเสียคืนละ18,000
แบบเนี้ย มานั่งดู
มานั่งถอนงอก
กูว่าไม่มีอะไรทำจริงๆแล้วแหละเนี่ย แล้วมึงดูหนังอะไรเนี่ย
กูเปิดอะไร
กูดูมาจะ
กูจะได้ไม่เหงากูแค่เปิดอะไรเป็นเพื่อนเฉยๆ
จบ เฮ้ย
เมื่อคืนกูฟันตั้งแต่ที่กูหายป่วยกูฟันอะไรแพ้
วันวะมันต้องอ้อเล็กหอมแน่เลยอิ่วเนี่ย
ฟัน
มึงลองทามดิ
เมื่อคืนนะเพื่อนนอนใช่ไหมเพื่อนนอนไม่รับตั้งแต่คืนแรก
เนี่ยมึงถอนทั้งหัวแล้วเนี่ยมึงหย่อมแล้วเนี่ยเออ
แพรมึงฟังดิ กูเล่าให้มึงฟังยัง
ยัง
ที่กูส่งข้อความไปหามึงตอนแรกอะคืนแรกที่กูหายป่วยแล้วอะ
เออ เออ
แล้วกูจะกลับตั้งแต่วันที่22แล้วอะ
อืม
แต่คือแผลกูยังไม่หายคือแม่อยากให้กูอยู่ต่อกูก็เลยอยู่ใช่ปะ
อืม
แล้วกูอะยาชาหมดฤทธิ์บล็อกหลังอะไรหมดฤทธิ์หมดแล้วมึงกูก็เลยแบบมันก็ฟื้นตัวอะนะ
อืม อืม
อะไรรบกวนกูก็จะรู้เหมือนกูมีเซนส์อะไรเงี้ยเหมือนคนบ้าแต่จริงๆอะประมาณนั้นแท้
อืม
เหมือนคืนแรกที่กูเล่าให้ฟังที่มึงก็ย้อนกลับไปอ่านแต่กูจะไม่เล่าให้มึงฟังแล้วเออนี่เนี่ยผม
อืม
แล้วเมื่อคืนอะกูนอนเว้ยกูนอนแบบ กูก็เพลียนะกูกะว่ากูจะหลับสักครู่นึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
นี่นะผมเนี่ย
อืมอืมเอาไปต่อหัวน้องอะเนี่ย
งอก ไม่ต่อ
อืม
ถึงอันนี้รู้ปะ
อืม
เพื่อนนอนอยู่อะเหมือนมีผู้หญิงคืนแรกเป็นผู้ชาย
อืม อืม
คืนเนี้ยคืนเมื่อคืนอะเป็นผู้หญิงเป็นแบบเงาดำแบบร่างใหญ่ขึ้นแบบสูงเลยนะ
อืม เนาะ
เออแล้วคราวนี้กูก็เลยแบบ
อืม
กูเจอวันแรกแล้วไงที่กูบอกมึงอะกูไม่ไหวแล้วอะแพรแล้วกูก็เลย
อืมอืม
เหมือนกูมีอะไรสักอย่างกูก็ฟาดมันไปอย่างเงี้ย
อืม
ตรงกลางตัวมันเลยอะ
เนาะ
แล้วมันก็กระจายหายไปเลย
อืม
แล้วกูอะดิ้นไม่ได้
อืม
ดิ้นไม่ได้แบบเหมือนสลึมสลือมึง
อืม
แล้วกูก็ด่าเลยแพรกูก็บอกว่า
เอาอีกแล้ว
เออสัมภเวสีอะออกไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยกูก็พูดอย่างนี้นะต่างคนต่างอยู่
อืม
ก็ทักเลยว่าเออขอให้เจ้าที่เจ้าทางอะคุ้มครอง
อืม
พรพิมล แล้วก็ลูกแล้วก็ แฟนกูอะไรอย่างเงี้ยกูก็บอกไปอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วอยู่แม่ขนลุกแล้วกูก็ตื่นลืมตาแล้วขึ้นได้เลยไงแล้วกูก็ไม่นอน
อืม อืม
กูมานอนตอนตี 3
อืม
เพราะกูอะกูนอนตอนเที่ยงคืนแล้วกูฝันตั้งแต่ ที่กูฝันอะกูฝันตอนเที่ยงคืนถึงตี 3แล้วกูก็ไม่นอนตอนตี 3มึงกูมานอนตอนตี 3แล้วรอลูกตี 4มึงคิดดูดิ
เออ
เป็นอย่างเงี้ย
ไม่มึงฝัน3 ชั่วโมงเลยเหรอมึงฝันเหี้ยอะไรฝันเป็นเรื่องเลยเหรอ
แพรจริงช่วงเที่ยงคืนอะเมื่อคืนแรกอะ3เรื่องอะแพรเป็นเรื่องผีหมดเลย
เออ เออ
เพราะปกติกูไม่ฝันเลยแพร
กูว่านะมันต้องมีอะไรแหละเพราะขนาด
นี่ที่ไหนอะแพรไม่ใช่วิลล่า
เออ
มึงก็รู้อยู่
อืม
มันต้องนั่นอยู่แล้วแหละแต่กูบอกไปแล้วต่างคนต่างอยู่กูก็เลย
อืม
กูมากูไม่ได้ทักไม่ได้อะไรอย่างนี้ไงแต่กูก็ทักไปแล้วแหละบอกว่าอย่ามายุ่งนะต่างคนต่างอยู่
อืม
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรอย่ามาทักอย่ามาท้วงกูก็บอกเขาไปอย่างเงี้ยแล้วกูก็นอนหลับฝันดีเลยกูไม่มีอะไร
อืมก็ดีแล้วแหละ
กูก็อยากจะกลับบ้านแล้วแต่ว่ามึงเข้าใจปะคือแบบแผลกูยังไม่หายแล้วแบบไปกูก็ไม่รู้จะยังไงไง
อืม
ก้มๆเงยๆอีกอะไรอีกไง
อืม กูงงมากคืนแรกมึงฝันสามเรื่อง
สามเรื่องติดแพรเป็นเรื่อง นั่นหมดเลยกูก็งงเพราะว่ากูไม่เคยฝันมานานแล้วไงแพร
อืม อืม
ไม่เคยฝันมานานแล้วอะ บอกไปแค่นั้นแหละแต่นี่มานอนที่ฝันแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเพื่อนอะเคยไปไอเปาโลใช่ไหม
อืม อืม
เปาโลน้องหลับเหรอ
อืม
อ๋อเปาโลอะ ที่เนี่ยสะพานควายตรงเนี้ย
<coughs> มึงดูนี่ก่อนเนี่ย
มาเยี่ยมน้อง มาเยี่ยมน้องเตยใช่ไหม
อืม
กูนอนไม่ได้เลยแพรโอ้โหกูนอนเนี่ยนอนอย่างนี้ใช่ไหมนอนแบบโซฟาอย่างเงี้ย
อืม
นอนแค่พักหลับตอนเที่ยงเฉยๆนะแพรตอนเที่ยงหรือตอนเย็นอะแบบหัวค่ำอะคือแบบเหมือนมันมานอนเพื่อนน้องมันน่ะเพราะว่าน้องมันอยู่คนเดียวใช่ไหมแล้วกูมานอนนอนเพื่อนนอนสองคนกับพี่ต้นนี่แหละ
อืม อืม เออ อืม
แล้วคราวเนี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยประตูทางเข้าที่กูไม่ได้อะไรเลยเหมือนมีเป็น
เหมือนมี
10 20 30แล้วมาดึงกูดึงดึง
เหรอ
เหมือนแบบ
โหดร้ายเนาะ
ดึงเออดึงกูแบบขยุมหัวกูดึงกูดึงกูอยู่อย่างเงี้ยกูจนแบบ
อืม
กูไม่ไหวแล้วกูตื่นแล้วกูก็ต้องกลับเลยอะแพร
อืม
ประมาณนั้น
อืม
หมดแล้ว
อืม
มึงเอาลูกตั้งไว้ไหมตั้งอันนี้ไหม
อืม ได้
เหมือนมึงจะเมื่อยไงเดี๋ยวเพื่อนจะให้แม่นมเขามาเอาไปละ
อืม
เพราะเดี๋ยวให้ลูกไปพักผ่อนดีกว่าพรุ่งนี้กลับบ้านบ่ายสองอุ้ยระวังหัวชน
เอ๊ะ
เฮ้ยบ่ายสอง
อืม ลูกพรพิมลชุ่มชื่น
ค่ะเรียกเนอร์เซอรี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคืนนี้กูได้ปั๊มรอลูกไปไว้
เธอนางก็ไม่ร้องเลยนะเนี่ย
ไม่แม่นมเขาชอบกันทุกคนเลยเธอ
อืม
แบบเป็นเด็กที่แบบไม่ร้อง
เอาขึ้นเอาลงเอาแบบเอาไปไหนก็ไม่ร้องอ่ะ
อืมเหมือนองศา
อืม
องศาคล้ายๆกัน
องศาก็เหมือนกันเลยนะ
เหมือนกันเลย เด็กผู้หญิงเนี่ย
อืม แต่เด็กเดี๋ยวนี้เลี้ยงง่ายเอง
เอาผ้าสีชมพูไอ้สีส้มมาปิดอกเนี่ยให้หนา
เดี๋ยวนี้แบบเลี้ยงง่ายจริง
ไม่ลูกน้องเพื่อนแหละพรเทพอ่ะ
อืม
ไม่ใช่แพรประสาทเสียเลย
หรอ
น้องชายหลานชายกูอะยัง
มันปิดยังเนี่ย
มานั่งนี่ไหม
เออ
เออตรงนี้แหละโอเคเฮ้ยตรงนี้สว่างกว่าตั้งเยอะเนี่ยมึงมานี่
อืม มากูถอดให้ไหมมาหามีอะไร
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวกูเอากินน้ำก่อน
เดี๋ยวให้พี่เขาไอ้นี่ก่อนเอาลูกไปก่อนเดี๋ยวเขาจะ บนเตียงนี่เดี๋ยวมึงจะมานั่งได้อะกูไปนอนที่โรงพยาบาล รามคำแหงมาแล้วไอสัตว์กูลืม
อืม
ไอ้เหี้ย
อืม
ให้คนคล้ายเอามานอนข้างล่างไอ้สัตว์แล้วกูไปนอนบนเตียงแล้วห้องพักคือเมื่อเต็มมาป่วยไอ้เหี้ยกูตลก มัน อย่าห้าทำมีลูกต้อนรู้ด้วย
มึงนั่นแหละ เล่นผิดเล่นไปหมด
เออมันรู้วันเดแบบเนี้ยคือมันเป็นเด็กผู้ชายไงเพื่อนไม่ได้ว่าอะไรล้านกูเลยว่ากูหลักล้านกูอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อืม เออ
วิวในรถแบบนี้นะ วางไม่เกิน5 วิแพร
อืม
ดึงนู้นกับถกนั้นถึงนี้ถกนั้นอยู่พันนี้แหละแพร
เออ
ประมาณนั้น
เด็กผู้ชายไงเอง
กูเข้าใจแล้วแต่ว่าคือแบบสุดเลยอะแพรจนแบบตกอุดหัว
อืม
จนเพื่อนว่าน้องแทมมานั่งกับป้ามาผมมานั่งกับป้านั้นแหละยุด
อืม
แต่พออยู่กับยามันจะทำให้แบบ มันยิงเอาแต่ใจอะเด็กอะแต่พอมานั่งกับกูนะเงียบ
อืม
แค่นั้น
เองก็ต้อง
เออมึงไปนั่งนู้นไปเดี๋ยวเขาบอกว่ามึงนั่งนู้นไปแล้วกูจะย้ายโต๊ะย้ายไปนั่งกับมึงข้างนู้นเลย
เออ อุ้ยรับอย่างเดียวเลย
แล้วเขาก็ขึ้นมาแล้วแหละไว้
เองส่งวิดีโอมาให้มั้ง
แป๊บนึงนะ เชิญค่ะ ไม่ร้องแต่ว่าเดี๋ยวให้เขาไปพักผ่อนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับบ้านแล้ว
โอเค กินนมไปดูดเต้าล่าสุดตอนกี่โมง
เรียบร้อยแล้วกินนม เนี่ยประมาณครึ่งขวดเอ้ยไม่ใช่ครึ่งขวดสี่ขีดแดงพอดีอะ
อันนี้นม
นิดเดียวน
กินนมแม่ปั๊มเหรอแม่ปั๊มได้เท่าไหร่คะประมาณ
มแม่ค่ะ เนี่ย
ทั้งหมดอะ
เนี่ยแค่นี้เองค่ะอันนี้
เกือบเกือบแดงข้างบนใช่ไหมมันก็เกือบออนแล้วนะก็ได้อยู่นะโอเค
ใช่ค่ะได้แค่นี้
แล้วน้องก็กินไปแล้ว
เยอะอยู่ ใช่โอเคอันนี้เพิ่งกินไปเสร็จเลยใช่ไหมคะสี่ทุ่มจะได้รู้ว่าเดี๋ยวต้องให้เพิ่มมากน้อยแค่ไหน
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคถ้างั้นเอา
มีฝาด้วยนะเอาไปด้วยก็ได้ค่ะ
ให้น้องไปพักเลยพรุ่งนี้จะเอาน้องกี่โมงคุณแม่
ได้ค่ะ พรุ่งนี้เหรอ
อืม
ตีห้ามีตีห้าหรือ6 โมงหนึ่งก็ได้ไหมคะหรือว่าตีสี่เออแล้วแต่เลยแล้วแต่ตีห้า
ได้ค่ะ มื้อนมรอบเช้าก็จะเดี๋ยวเราก็จะเนี่ยแหละมื้อสี่ทุ่มกินตีสองกินตีห้าถึงหกโมงเป็นรอบนมน้องก็จะส่งประมาณช่วงตีห้าโดยประมาณ
อ๋ออย่างนั้นได้ค่ะได้ค่ะตีห้าหกโมง
อืม เพราะเดี๋ยวน้องต้องกินมื้อสี่ทุ่มแล้วก็ตีสองอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นมื้อตีห้าที่ต้องส่ง
ได้ค่ะ แล้วเขาลงไปนี่เขาแบบกวนไหมเพราะว่าเขา
หลับ
รับแบบนี้
ไม่ก็ไม่กวน
โอเคเป็นห่วงเขา
ลงลงได้เพราะว่ากินแล้วก็นอนได้
ลิ้นอะไรอย่างเงี้ย ดีแล้ว
น่าจะนมแม่เยอะด้วย
ประมาณสองวันได้ใช่ไหมกว่านางจะหายอ่ะหรือว่าจะนานกว่านั้น
สองหายเรื่องเหรอ
ที่คลิป
พัก
ที่ตัดพังผืด
อ่าใช่ค่ะจริงๆประมาณสัก2 วันแผลมันก็จะเริ่มโอเคแล้วทาเช้าเย็นอ่ะทายาบ่อยๆเช้าเย็นเช้าเย็น
โอเคโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็วันนี้ก็ทาเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ก็ทารอบเช้าเราก็จะทาให้แหละ
เหมือนนางมีแผลที่ปากนิดนึงด้วยริมฝีปากใช่ไหม
มัน ที่โดนตัดไปอะค่ะ
อาจจะมีนิดหน่อยที่โดนอะไรอย่างนี้เหรอ
มันไม่ใช่เป็นเขาเรียกอะไรมันเหมือนเป็นเยื่อที่มัน